BTS Group มุ่งมั่นยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ผ่านกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจ 3M คือ Move, Mix และ Match ธุรกิจ Move เราเป็นผู้ให้บริการการคมนาคมแบบ Door to Door ผ่านธุรกิจระบบขนส่งทางราง รวมระยะทางระบบรถไฟฟ้าทั้งหมด 138 กิโลเมตร และยังขยายธุรกิจครอบคลุมการเดินทางครบวงจร อาทิ สนามบินนานาชาติอู่ตะเภา และเมืองการบินภาคตะวันออก รถโดยสารด่วนพิเศษ BRT เรือด่วนเจ้าพระยา และทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองอีก 2 เส้นทาง ธุรกิจ Mix เราเป็นผู้ให้บริการด้านการตลาดแบบ Offline to Online ที่นำการใช้ Smart Data ในการเปลี่ยนข้อมูลเชิงลึกกว่า 40 ล้านรายการ จากแพลตฟอร์มธุรกิจสื่อโฆษณา ธุรกิจบริการด้านดิจิทัล ธุรกิจการจัดจำหน่าย และกลุ่มพันธมิตรทางธุรกิจ พร้อมทั้งช่วยให้แบรนด์สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ในทุกๆ จุดของการเดินทาง เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้น ธุรกิจ Match ภายใต้แนวคิด Sharing Economy เรามุ่งสร้างความร่วมมือทางธุรกิจกับพันธมิตรที่สอดคล้องกับธุรกิจของกลุ่มบริษัท เพื่อการเติบโตร่วมกัน นอกจากการดำเนินธุรกิจที่มั่นคงแข็งแกร่ง BTS Group ยังเป็นบริษัทด้านคมนาคมขนส่งทางราง แห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทย ที่ได้รับการจัดอันดับโดย S&P Global ให้เป็นบริษัทที่ยั่งยืนอันดับหนึ่งของโลก ในหมวดอุตสาหกรรมคมนาคม 3 ปีติดต่อกัน และได้รับคัดเลือกให้เป็นสมาชิกดัชนีความยั่งยืนดาวโจนส์หรือ Dow Jones Sustainability Index DJSI 5 ปีติดต่อกัน นับเป็นความสำเร็จที่เราภาคภูมิใจ BTS Group Borderless Transform Solutions.